เลือดจากรอยสักทับคำว่ามวยไทยยังไม่ทันเหือดแห้งดี โล้นเนรคุณก็ประกาศลาออกจากกุนขแมร์ International Fighter แล้วค่ะ สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมช่องคุณป้าขาเลาะนะคะ วันนี้ก็จะมาอัปเดตชีวิตความเป็นไปของไอ้โล้นเนรคุณ tiago นะคะ คุณป้าก็เจอสมาชิกท่านหนึ่งนะคะ โพสต์ไว้ว่า ไอ้โล้นเนี่ยนะได้ประกาศหน้าเพจของมันเองนะคะว่าเรียนสมาชิกและแฟนๆกุนขแมร์ขอแจ้งให้ทุกคนทราบว่า ผมได้ตัดสินใจออกจากกุนขแมร์ International Fighter ฉันได้ออกมาเมื่อเดือนกว่าๆแล้วฉันเชื่อว่าถึงเวลาที่จะสำรวจโอกาสใหม่ๆ และแสวงหาความท้าทายใหม่ๆ จากที่อื่น ขณะนี้ฉันเปิดให้สร้างหุ้นส่วนใหม่ๆ และฉันตั้งตารอที่จะพบโครงการและบุคคลอื่นๆ ที่ฉันสามารถร่วมงานได้ และมาทำให้ศิลปะป้องกันตัวของเราเติบโตขึ้นเถอะ ฉันขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จอย่างต่อเนื่องและความพึงพอใจอย่างมาก ในความพยายามของคุณด้วยความจริงใจ tiago เติร์ดลิตตี้กุล นะคะ ก็นี่แหละค่ะคือ โพสต์ของ โล้นเนรคุณขวัญใจกุนขแมร์เขานะ แล้วทีนี้ วิเคราะห์ก่อน ป้าว่าที่ประกาศลาออกหนึ่งก็คงจะจกตาหยุมหัวกันกับอิสเลตละมั้งคะหรือไม่ก็ ตกลงเรื่องผลประโยชน์อะไรนี่ไม่ลงตัวหรือว่า เขาถีบหัวส่งหรือเปล่า หรือว่าตัวเองกินอิ่มแล้วจะสละเรือหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ ก็แต่ป้าคิดว่าเขาคง ไม่เห็นค่ามันนะ สังเกตดิ มันก็คงจะคิดว่ามันสำคัญน่ะ ถึงขนาดไปลบรอยทรงรอยสัก สักหน้า พระเจ้าวรมันใส่สเต็มหลังนะ ชีวิตนี้ถ้าออกจากกุนขแมร์แล้วก็จะถมดำกันไปเลย เป็นไอ้มืดไปเลยนะคะ หลังเนี่ยนะ แล้วก็เขาบอกว่าเขาออกจากกุนขแมร์ International Fighter ก็คือแบบมวยเขมรสากลอะไรอย่างเงี้ยนะนักชกเขมรสากลก็เหมือนโพสต์ที่แล้วคลิปที่แล้วที่คุณป้าทำน่ะ มันก็ยังไปบ่นน้อยใจแหละค่ะว่า ถ้าไม่มีมันอยู่ในทีมกุนขแมร์ไฟเตอร์สากลเนี่ยก็จะไม่ใช่ทีมที่ดีที่สุด นั่นน่ะก็คงเป็นจุดเริ่มต้นนะคะทำให้เกิดว่าโพสต์นี้เกิดขึ้นว่าประกาศอำลาแล้ว ฉันจะจากมาแล้วเมื่อเดือนกว่าๆ ฉันเชื่อว่าจะสำรวจโอกาสใหม่ก็คือจะหาที่สูบใหม่นะคะ หาแหล่งเลือดมาสูบใหม่ละค่ะก็ตามสัญชาตญาณของปลิงนะ เมื่อหมดเลือดก็ฉันก็จะไปหาสูบที่อื่นเกี่ยวกับเรื่องนี้ล่ะ แฟนๆนะ กุนขแมร์ที่รัก คิดเห็นว่าเช่นไรนะ ก็เช่นเดิมนะคะตามภาษา Good luck brother นะก็ยังบอกว่าโชคดีนะคะพี่ชาย ก็ส่วนมากก็จะ good luck brother นะคะ good luck brother good luck บางคนก็บอกว่าฉันยังเคารพ และก็การตัดสินใจของคุณเสมอ ส่วนคนที่คนไทยบอกว่า don't come back to your beloved country Thailand dude นะ you are the best shameless so long dude <laughs> Good luck ฤทธิคุณส่วนคนนี้บอกว่า we believe in your ฤทธิคุณ you are the best and deserve everything luck God always good นะก็สรรเสริญพระเจ้ากันไปนะ คนนี้บอกว่า good luck tiago hope you will get more chance to in กุนขแมโอ้ยเขายังจะ ก็คงคิดว่า อาจจะ สร้างยิมเองหรือเปล่านะ คนนี้บอกว่าพูดเป็นภาษาเขมรนะหวังว่าการตัดสินใจของคุณจะเป็นสิ่งที่ถูกต้อง คนนี้คนไทยนะคะบอกว่ารู้ตัวว่าไปไม่รอดแล้วเหรอครับที่แน่ๆกลับมามวยไทยไม่ได้แน่นอนนี่คนไทยก็ไป เยอะๆเยอะหยันนะคะ อันนี้เป็นคอมเมนต์ของคนเขมรนะคะก็มาถามด้วยความเป็นห่วงเป็นใยไอดอลนะคะอะไรทำให้คุณจากไปแบบนี้การที่คุณทิ้งออกจากเขมรจริงๆหรือตัดสินใจไปขับอื่นอ๋อคุณจะออกจากประเทศเขมรหรือว่าจะตัดสินใจไปขับอื่นในกัมพูชาหรือว่าคุณจะออกจากกัมพูชาหรือ คุณจะทิ้งบ้านที่ให้สัญชาติแล้วคุณจะไปที่อื่นเหรอโอ้ยมาลำเลิกนะมาหลอกเอาสัญชาติแล้วจะไปเหรอโอ้ยสำคัญเหลือเกินสัญชาติ กัมพูชา คนนี้ก็เลยมาตอบคนนี้นะคะว่า ดารา พี่ฤทธิคุณเนี่ยเขาออกไปหาประสบการณ์เพราะข้างแต่เขาเข้ามาเขายังไม่เห็นเขาแข่งอะไรเลย ผู้เล่นไร้พ่ายไม่ได้เรียกว่าผู้เล่นเอาหาคู่แข่งไม่ได้ยังไม่มีโอกาสได้ชกเลยเพราะว่า เก่งที่สุด number one ของประเทศเลยหาคู่ชกไม่ได้ก็ว่าอย่างนั้นเถอะเนาะ หาคู่ชกไม่ได้ก็แน่ละสิคะ เพราะว่า มันไม่มีใครเก่งไงถ้ามีคนเก่งในประเทศคุณก็คงไม่คงลงทุนจ้างไอ้เลนไอ้โล้นเนรคุณไปหรอก หวังว่าคนนี้บอกว่าหวังว่าสถานที่ใหม่ที่ประสบความสำเร็จสำหรับศิลปะป้องกันตัวของเขมรจะไปชกที่ไหนได้ในเวทีระดับนานาชาติมันไม่มีหรอกเวทีกุนเขมรในระดับนานาชาตินะคะนอกจากเวทีมวยไทยเวที K1 นะคะ คิกบ็อกซิ่งอะไรพวกนี้นะคะแต่เขาก็คงไม่ยอมรับหรอกค่ะ หวังว่าสถานที่ใหม่ๆอ๋ออันนี้อ่านละขอให้ประสบความสำเร็จและโชคดีพี่ชาย คนนี้บอกว่า what happened behind this battle เอ้ยเกิดอะไรขึ้นเบื้องหลังเหรอมีอะไรเบื้องหลังหรือเปล่า คนนี้บอกว่าขอให้ประสบความสำเร็จและโชคดีนะฤทธิคุณ คนนี้บอกว่าฉันไม่รู้ว่าเป็นอะไรกับศิลปะป้องกันตัวที่เกิดขึ้นคุณช่วยอธิบายได้ไหมเพื่อไม่ให้มวลชนเข้าใจผิดทั้งสองฝ่าย คนนี้บอกว่าหรือคุณวางแผนที่จะไปเปิดคลับใหม่ของคุณเองหรือเปล่า คนนี้โอ้ยสงสารเท่านั้นที่ขอให้คุณประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานโอ้ยไม่ต้องไปสงสารเขาหรอกอีเมน เขาอะนะได้เงินบริจาคไป เยอะแยะ เป็น10 ล้านคนนี้บอกว่าฉันรอเธอแข่งอยู่ เหตุผลคืออะไรขอทราบเหตุผลหน่อยในการประกาศลาออกครั้งนี้ คนนี้บอกว่าขอบคุณที่มาร่วมงานศิลปะการป้องกันตัวของเขมรที่ผ่านมา ขอให้คุณประสบความสำเร็จประสบความสำเร็จอยู่แล้วในการหลอกแดกมือพวกมึงอะค่ะ คนนี้บอกว่าชาวกัมพูชายังสนับสนุนคุณเสมอโชคดีคนนี้บอกว่าฉันเศร้าใจมากที่ได้ยินเรื่องนี้จ้ะ ส่วนคนนี้ล่ะคนนี้บอกว่า คิดว่ากลับกัมพูชาจะเจอบงกุล คนนี้บอกว่า อะไรแป๊บหนึ่งนะ We don't know what happened behind the scene but we still behind your back wherever you go whatever happen win or lose you are still Cambodian people Cambodian people 17 million people behind and support your brother โอ้ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนคุณจะทำอะไรก็แล้วแต่ คุณจะแพ้หรือคุณชนะชาวกัมพูชา17 ล้านคนนะคะก็จะสนับสนุนคุณฤทธิคุณเสมอโอ้ยหวานมาก ซาบซึ้งจังเลยนะก็นั่นแหละนี่อันนี้รายงานให้คุณผู้ชมฟังในส่วนของ เพจไอ้โล้นเนรคุณนะคะ นี่ก็คือความคิดเห็นของ FC เขาละค่ะ เมื่อวานเนี่ยยังโพสต์ว่ามันยอดเยี่ยมที่มีความรักต่อกุนเขมรกุนเขมรหรือเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าประดันสเลเป็นศิลปะป้องกันตัวต่อสู้แบบดั้งเดิมของกัมพูชาที่ผสมผสานเทคนิคการต่อยมวยและการเตะ เป็นกีฬาที่น่าตื่นเต้นที่ต้องใช้ทักษะความอดทนและวินัยหากคุณมีความหลงใหลในเขมร ลองพิจารณาฝึกฝนและเรียนรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับศิลปะป้องกันตัวที่น่าอัศจรรย์นี้และระลึกถึงเสมอว่า อบรมให้ปลอดภัยและเคารพประเพณีและค่านิยมของกุนเขมรมาวันนี้ ประกาศ say goodbye กุนเขมรแล้วนะคะสำหรับโล้นเนรคุณ ส่วนคุณผู้ชมล่ะ คิดเห็นเป็นอย่างไร ส่วนคุณป้าฟันธงนะคะ ผลประโยชน์ไม่ลงตัวทะเลาะกันกับอิสเลตนะคะ ก็เลยประกาศ ให้ไอ้เสเลตรู้เป็นในๆแล้วค่ะว่ามึงดูเนี่ยแค่กูประกาศขยับตัวนิดหน่อย FC กูก็พร้อมปกป้องเนี่ยอันนี้คุณป้านะ ก็ไอ้รถมันก็ฟันธงไว้รถเนี่ยมีเหลี่ยมนิดๆเล็กน้อยเรียกค่าตัวนะคะ เรียกหาความสำคัญนะตัวเองดูเหมือนแบบไม่มีตัวตนก็แสดงอิทธิฤทธิ์ซะหน่อย ส่วนคุณผู้ชมคิดเห็นเป็นประการใดในการเคลื่อนไหวและโพสต์นี้ของมันนะคะ ก็คอมเมนต์พูดคุยกับคุณป้าได้นะ คิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์มาคุยกันนะเราต้องวิพากษ์วิจารณ์มันช่วยกันเหยียดซ้ำมันนะคะสำหรับเอเลนล้นเนรคุณคนนี้สำหรับวันนี้ก็ขอบพระคุณคุณผู้ชมทุกคนที่รับชมคลิปของคุณป้าสำหรับวันนี้สวัสดีนะคะ อย่าลืมกดแชร์กดไลค์นะกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของคุณป้าต่อไป สวัสดีค่ะ